พี่ครับรีวิว เอ็ม สิบสี่ ล้านหนึ่งเจาะเกาะหนึ่งเจาะเกาะก็มานะ ในร้านขายของปืนคอร์ดครับ พี่ครับรีวิวปืน เอ็ม สิบสี่ ให้หน่อยครับ เอฟ ซี ครับ ได้เลยฮะ ในเมื่อน้องๆขอมาพี่ก็จัดให้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ตามใจ เอฟ ซี หนึ่งวันก็แล้วกัน น้องก็บอกอยากดู เอ็ม สิบสี่ อยู่ในร้านขายของปืนคอร์ดอีหยังวะ อยู่ในกล่องเดียวกับปืนคอร์ดหรือเปล่า เออ อาจจะต้องการพิมพ์แบบนี้นะครับ ปืนคอร์ดเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่า เอ็ม สิบสี่ เนี่ยยังไม่ได้รีวิวนะครับ skin นี้มันบวกลั่นหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งถือว่าน่าสนใจเลย ยิงลั่นแถมยังยิงเจาะด้วยอีกต่างหาก แต่ว่าราคาสุ่มเนี่ยแพงพอสมควรเลยนะ กล่องละหกสิบเพชรก็ตกสิบหกบาทเลยนะครับ เปิดเล่นหนึ่งกล่องเนี่ยสิบหกบาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดเอาแค่ชั่วคราวก่อน ยังไม่อยากได้ถาวรนะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ระดับตำนานนะครับ เปิดทีละห้าร้อยเพชรจะได้ใช้คูปองส่วนลดได้ ก็เก้ากล่องลดไปร้อยหนึ่งเหลือสี่ร้อยสี่สิบแม่เก้ากล่องนี่ก็น่าจะได้บ้างแหละใช่ไหมป้าบ อ่ามาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงกับสามวันเรียงมาเลย อ่าอันนี้ได้คอร์ดมายี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ยปืนคอร์ดออกยากมากเลยนะเปิดเก้ากล่องออกมาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ซึ่งโดยปกติเนี่ย เอ็ม สิบสี่ ผมจะใช้ skin monster อันนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันบวกลั่นสองลบแม็กหนึ่งอ่ะแต่ว่าลบแม็กมันไม่ดีหรอกเพราะปืนเนี้ยลูกกระสุนมันน้อยอยู่แล้วส่วน skin ที่จะรีวิววันนี้มันบวกเจาะหนึ่งกับลั่นหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่ลบความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยไม่ต้องไปดูนะเพราะว่ามันไม่มีผลอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าน่าสนใจผมว่า late game เนี่ยมันน่าจะต้องยิงหนักกว่าปกติแน่และมันก็บวกลั่นหนึ่งด้วยถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวไปดูเล่นจริงกันว่ามันจะดีอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับนี่วันนี้ไปกับชุดที่ได้มาจากเมื่อวานด้วยนะอ่าชุดว่ายน้ำหญิงนะครับนี่
ยิ้มก็หน้าก็เชงามชงตาเก้าบงปูนคนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นทึมกันก็ได้เสียไปทุกสิ่ง
คือปืน เอ็ม สิบสี่ เนี่ยผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะหลายเดือนแล้วแหละไม่ได้จับเลยมันเป็นปืนที่ดีนะแต่ว่าจะดียิ่งกว่าถ้ามีของแต่งทองคำนะฮะมีของแต่งเมื่อไหร่นี่คือยิงลั่นแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ปืนอะไรก็เอาหมดแหละเจอใครเงาตะคุ่มตะคุ่ม สวัสดีน้อน หัวแตกไปสองปึ๊บ คอคนขั้ว ทำไมมาลงคนเดียวล่ะนี่ เมื่อกี้เห็นเพื่อนฉีกไปลงทางซ้ายแต่ว่าเจ้าแยกมาลงคนเดียวมันอันตรายมากรู้ไหมเนี่ย ลงกับเพื่อนเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะถ้าล้มปุ๊บเนี่ยเพื่อนยังมาช่วยได้แต่ถ้าเพื่อนล้มเนี่ยเราก็ยังวิ่งได้ อุ้ยนี่เจอแล้ว เอ็ม หนึ่ง สี่ วาย เนี่ยมันจะมี X Y Z นะครับจำไม่ได้ละตัวอักษรไหนเป็นของปืนไหนบ้าง และนี่ก็คือ เอ็ม หนึ่ง สี่ วาย เป็นปืนที่ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ระดับทั่วไป ไม่ใช่ระดับตำนาน ถ้าเป็นระดับตำนาน Legend เนี่ยมันจะบวกค่าสถานะ สอง อย่าง แต่จะมีอย่างหนึ่งที่บวก สอง หน่วยนะฮะ เดี๋ยวไปตามหาแก๊งน้อนๆเมื่อตะกี้ก่อน เห็นเขาโดดลงมากันแถวนี้นะ น่าจะกำลังฟาร์มของอยู่อะเปล่า เฮ้ย ได้ยินเสียงคุณผู้ชม ได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างบน บนบ้านเนี่ยมีแน่นอน แต่ไม่รู้กี่คน อยู่กันสามคนละผมเสร็จแน่ เดี๋ยวขอเอาระเบิดขึ้นไปเช็คก่อน เพื่อฟาร์มชัวร์ อ่า ไม่มีทางโปร่งโล่งสะดวก เฮ้ย ฮันแน่ ปืนโผล่นะเรา เกือบหัวแตกแล้วไหมล่ะ ดีนะปืนเขาโผล่ขึ้นมานิดนึง ตั้งตัวทัน ถ้าเมื่อกี้เขากระโดดออกมาเลยอ่ะ ผมว่าหัวลั่นแน่นอน หมายถึงหัวผมเนี่ยแหละลั่นแน่นอน ถ้าเกิดคนเมื่อกี้เขาอยู่แก๊งเดียวกับน้อนที่แตกคนแรกอ่ะ ก็แปลว่าต้องเหลืออีกสอง อาจจะกำลังชุบกันอยู่ก็เป็นได้นะ ถ้าเขาชุบเนี่ยเราก็ต้องไปเช็คนี่ไง ยืน <laughs> ตรงรั้ว <laughs> หัวเตก เฮ้ย เสียงมา เจ็บนะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว กระสุนหมด ถอยเป๊บ เดี๋ยวดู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  อิบก่อน อึบก่อน อึบ อึบก่อน อึบก่อน หิวหัวเราอ่ะหืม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 หิวเหรอหืมหืมหืม โอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หิวหัวเราอ่ะหืมหืม ปักธงโชว์ไปหนึ่งที เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม ทำไมวิ่งทะลุไอวอลได้อะ งงนะงงนะเนี่ย อีหยังวะอยู่ดีก็วิ่งทะลุผ่านเลยไป เอ้าแล้วใคร มัน <laughs> อะไรเนี่ย จะมาชุบหรือจะมาขึ้นรถ หัวแตกคาจี๊ป และไอคนเมื่อกี้นะ หิวจัด โถมอย่างเดียวเลย จะเอาให้ได้อะ บวกชนะเสร็จต้องซ้ำสักทีหนึ่ง จะมาม่าไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ยิ่งเห็นชอบดราม่าเรื่องซ้ำศพซ้ำกล่องกันอยู่ด้วยนะ คือส่วนตัวแล้วผมรู้สึกเฉยๆนะฮะ คนที่เล่นเกมเนี่ยก็ควรจะมีอิสระในการเล่น จะซ้ำจะเต้นใส่จะอะไรก็แล้วแต่ ไม่ให้มันผิดกฎเกมก็เป็นพอนะครับ ใครชอบมาม่าก็ไปซื้อที่เซเว่นละกัน ส่วนตัวแล้วผมกินแต่กะเพรานะฮะ <laughs> และใครเขามา ยืน ยิ้ม อยู่ริมที่ชุบ ยืนทำไร น้องสาว ชุบเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเก็บของคนไก่ บี สี่หก อุ๊ย airdrop หล่นต่อหน้าเลยแวะดูแป๊บไม่ได้เก็บหรอกดูเฉยๆ หน้าไม้กับ เอส วี ดี และข้างบนยิงอะไรกันเต็มเลยอย่าเพิ่งยิงขอเล่นด้วย หาคนตั้งนาน <laughs> หัวแตกสามร้อยกว่าเฮ้ยนอนไม่ให้ดึง ไม่ให้ดึง <laughs> นัดเดียวล่วง โคตรแรงคุณผู้ชม ลั่นหนึ่งแล้วก็เจาะเกาะด้วยนะ และปืนมีของแต่งอ่ะปกติปืนนี้ถ้ายิงหัวมันแรงมากนะ เอ็ม สิบสี่ มีของแต่งนี่ก็ยิงรัวเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้ขนาดมันโดน nerf ลงมาแล้วนะแต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่ ถ้าใครจำช่วงที่ของแต่งทองคำ เอ็ม สิบสี่ เข้ามาช่วงแรกๆได้อะช่วงนั้นคือมันโกงมากโกงจน จี เอ็ม ต้องจับ nerf ลงมาเฮ้ยแสงข้างบนมีคนชุบ ต้องรีบไป นู่นไงไอวอลเหลืองบัมเบิลบีซะด้วยสายเติมบ้อนี่เอ้าชุบเสร็จซะแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ล้มหนึ่ง ชุบเพื่อนเสร็จแต่ว่าก็ต้องสละชีวิตโอ้โหเพื่อนรีบดิ่งหนีไปนู่น เพื่อนไม่มาลงตรงนี้เลยนะ ไม่มาช่วยคนชุบเลยคนกากโอ้ย ตรงนั้น เห็นอะไรแวบๆคนลงหรือเปล่านั่นไง หัวแตก <laughs> หัวแตก เพิ่งจะลงมาเมื่อกี้ แตกอีกแล้วเหรอ แตกไวนะเราอ่ะ ชุดคุ้นๆนะ หันหัวมานี่สินอน ขอสักแปะ คนไก่ บี สี่หก นอนคนตรงบีมานี่ว่าจำได้ที่ยืนนิ่งๆชุบเพื่อนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวตึงตัวตึงคุณผู้ชมไอ้วอยอย่างไว ตัวตึงเหรอล้มดังตึงอ่ะเอาวิ่งอย่างนี้วิ่ง <laughs> แก๊งตัวตึงจริงๆล้มดังตึง sorry นะพอดีพี่อัดคลิปอยู่ ตอนรีวิวปืนเนี่ยเจอใครเราก็ต้องยิงให้หมดนะคนดูจะได้รู้ไงว่าปืนมันดีหรือเปล่าเฮ้ยแรงแกนมา อุ้ยแรงแกนหัวแตกคุณผู้ชม อันนี้น่าจะแกนแต้ม สองหมื่น เล่นขอบวงซะด้วย เป็นสายเก็บแต้มนะ คนนี้โนหนึ่งประเทศนะ สองหมื่นหรือสองร้อย จริงๆ skin เนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่เล่นสายยิงหัวอยู่แล้ว แต่ถ้ายิงตัวเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนท้ายเกมนะ นี่เจอน้อน น้อนมาเก็บ airdrop เดี๋ยวจะโชว์อัดตัวให้ดู จังหวะนี้ จังหวะนี้เห็นป่ะเฮ้ย โอ้โห มาเต็ม คุณผู้ชม ตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงวงการไฮไลท์ ดูจาก step แล้ว ไดคอมคอนแน่นอน มาครบบอกเลย สามก่อน เอาวิ่งอย่างนี้ วิ่งตรงๆอย่างนี้ มันเข้าลำกล้องปืนนั่นนอนเห็นป่ะ ไอวอลช่วยเพื่อนอย่างไวอ่ะคนนี้ แรงคอนแน่นอน ตัวตึง ตัวตึง โอ้โห ดู step ตัวตึง มีการโยกหลอกแล้วก็เข้าไปแอบใหม่ ตึงตึงตึงจัด ตึงจัด ดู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 ตัวตึง ตัวตึง ตัวตึงวิ่ง ตัวตึงวิ่ง ตัวตึงจะดึงหัว อุ้ย เห็นป่ะ ผมเกือบแตก ปืนอะไรเนี่ยยิงอย่างแรงเลย เกือบตายเลือดหายหวบ ดีนะโจตาดูดเลือดกลับคืนมาได้หน่อยนึง แรงตึงคุณผู้ชม อันเนี้ยแรงคอนชัวร์ นี่มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย ก็ผมสรุปให้เลยละกันสำหรับ skin เอ็ม สิบสี่ หรือจะเรียก เอ็ม สิบสี่ ก็ได้นะฮะ เจาะหนึ่งลั่นหนึ่งดีไหม ส่วนตัวแล้วผมว่าไปใช้ลั่นสอง รู้สึกสะใจกว่านะครับ ได้ทั้งสายยิงหัวยิงตัวเล่นได้หมดเลย แต่ถ้าสายเจาะเนี่ยมันเหมาะสำหรับสายยิงตัวมากกว่า หุยข้างหน้าคุณผู้ชม หุยตึงตึงตึง หลังแกนหลังแกน แกนมาครบตีเลย หุยตึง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  ดูดูดูสเต็ปวิ่ง ดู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 หุยตึงตึงตึง หมายถึงล้มดังตึง <laughs> แรงแกนล้มสาม ต้องเหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งต้องเป็นหัวหน้าแก๊ง ไปแอบอยู่ไหนอะ หายไปไหนนี่ ไม่มาช่วยลูกสมุนสักหน่อยเหรอ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ วงกว้างด้วย อยู่ข้างล่างบ่อนี้ ไม่คิดจะดึงกันสักหน่อยเลยใช่ไหม วิ่งทิ้งเพื่อนซะงั้น เหลือตัวเดียวแล้วนะ โอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แรงแกนแอบมาดึง แกนฟื้นแล้ว แกนฟื้น อุ้ยตึงตึง หัวโขกพื้นดังตึง นี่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  หัวหน้าแก๊ง ตัวนี้ตัวนี้ แต้มสามหมื่นแน่นอน ดูจากสีไอวอลแล้ว เติมนะ สายเติมนะ สายเติมตัวตึง ยังไงยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไง ไอวอลไวจัดอะ ดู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  ดูดู เขาไปสิงในต้นไม้ได้ด้วย สเต็ปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นระเบิด ไม่ถึงไม่ถึง ระเบิดนี่เขาเคลี้ยงกันอย่างนี้ เดี๋ยวเคลี้ยงให้ดูน้อน ดูดีๆนะ ลาก่อย อีหยังวะ วันนี้เจอแต่ตัวตึงๆ ล้มดังตึงเลย